สองทุ่ม 35 นาทีนะครับผมรถ ทัวร์ของบริษัทขนส่งจำกัดมาตรฐานม.4 ขอ ออกจากบขส.สุราษฎร์ธานีครับผม ชมบรรยากาศของ ถนน ในตัวเมืองสุราษฎร์นะตอนนี้เป็นนอกเมืองแล้วนะครับผมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็มีฝนโปรยปลายมาเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราขับรถตรงไปอีกประมาณ200 เมตรนะครับผมจะเป็นสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะฮะ เลี้ยวขวาเนี่ยเราจะขึ้นไปยังจังหวัดชุมพรนะครับผม และจากนี้เนี่ยตรงไปอีก12 กิโลเมตรจะเป็นสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ ขนส่งมวลชนของสุราษฎร์เนี่ยจะอยู่ห่างไกลตัวเมืองนะครับ นี่เป็นสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ อดีตก็คือสนามบินหัวเตยนะครับผม บริเวณนี้ ตอนนี้3 ทุ่มนะก็ จอดแวะกินข้าวกันแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเร็วเกินไปหรือเปล่านะ ก็สภาพฝนตกหนักฮะ พื้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ร้านอาหารนะครับก็ ใครชอบอะไรก็กินได้นะครับผม ส่วนผมขอบายก่อนนะครับ เพราะกินตอนเย็นมาทีนึงแล้ว ได้นมมาครับลองหนึ่ง ก็โอเคอยู่นะครับ ขณะนี้เวลา4 ทุ่มแล้วนะครับยังอยู่ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่นะครับ แต่ก็เข้าใกล้จังหวัดชุมพรอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่จังหวัดชุมพรแล้วนะครับ 5 ทุ่ม 30 นาทีนะครับผมตอนนี้เรามาถึงบขส.ชุมพรแล้ว หลังจากหลับไปอย่างยาวนานนะครับตอนนี้ รถ บัสของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับ มาตรฐานม.4 ขนะครับได้เดินทางมาถึง หัวหินแล้ว ชมบรรยากาศของหัวหินนะครับตอน ตี 3:30นะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆครับ ตอนนี้เวลา ตี 4:30 น.นะครับ รถบขส.มาตรฐานม.4 ขนะครับ ได้เดินทางมาถึง วังมะนาวแล้ว สมุทรสงครามกรุงเทพราชบุรีนครปฐมนะครับ ตอนนี้ตี 5หัวรุ่งแล้วนะครับ รถบนท้องถนนก็ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เข้าสู่เขตบางแคแล้วนะครับ รถก็หนาแน่นขึ้นตามลำดับนะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วนะครับใกล้จะถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่แล้วนะครับ รถทัวร์ของบริษัทขนส่งมาตรฐานม.4 ขนะครับ ถึงแล้วสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ หรือสายใต้ใหม่นะครับ
มันเลือดได้ตายก่อน รวยไรไม่รู้รวยไร เห็นมันบอกว่าแกตึงอ่ะ เออ เออเออเออแกเนี่ย
เดินทางต่อครับผมจากสายใต้ใหม่ไปยัง หมอชิด2สถานีสุดท้ายปลายทางครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆของกรุงเทพมหานครนะครับ ชมบรรยากาศของกรุงเทพมหานครตอนเช้าๆนะครับ รถยนต์ก็เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ด่านเก็บ ค่าผ่านทางพิเศษชิมพลีนะครับ ตอนนี้ขับยาวไปเลย ชมบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะครับ จากทางด่วนชิมพลีนะฮะ นาฬิกาที่บนรถเนี่ยจะช้านะครับผม ของจริงเนี่ยไปไกลแล้วครับ เช้านี้มีหมอกด้วยนะครับกรุงเทพมหานคร เช้านี้อากาศสดใสมากนะครับ ชมบรรยากาศของกรุงเทพมหานครนะครับจากรถทัวร์มาตรฐานม.4 ข ของบริษัทขนส่งจำกัดนะครับ อ๋อนะครับ ทางด่วนเส้นนี้ก็คู่ขนานไปกับรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะวิ่งผ่านพอดี คิวรถโดยสารขนาดเล็กนะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนจตุจักรอยู่ฝั่งนี้นะครับหมอชิด2ถึงแล้วหมอชิด2นะครับ แท็กซี่รอคอยข้างหน้าเพียบเลย ชานชาลา3รถจอดตรงนี้